เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่ต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะหลังจากที่ พิงบีเราเลเวล140 เราก็เหมือนปลดแอกเนาะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าวัตถุประสงค์ที่คนอื่นเขาเล่นกันเกิน 140 เนี่ยมันเพื่ออะไรวะ เพื่อแบบให้อันดับตัวเองมันขึ้นไปสูงๆ แค่นั้นเองถูกไหมไม่ได้เพื่อแบบได้ของอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมเพราะว่าถ้าแค่เล่นเพื่อ rank ของตัวเองเนี่ยผมไม่เห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องเล่นอะไรเงี้ย งงว่าแบบเอ้ยไป146 143คือมันเล่นกันไปเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะจะแค่เล่นเพื่อ rank นี่แหละนะฮะแต่ว่าประเด็นในวันนี้ไม่ได้จะมาคุยเรื่องพิงบีนหรืออะไรนะฮะจะมาคุยเกี่ยวกับ อาชีพ Night Lord แหละนะฮะก็ได้มีเวลากลับมาโฟกัสกับตัวหลักแล้วก็ตัวรอง สักทีนะฮะหลังจากใช้เวลาไป10กว่าวันประมาณ10วันนะฮะในการเล่นพิงบีนเกือบ10วันนะฮะจริงๆวันนี้เนี่ยที่จะมาคุยก็คือเกี่ยวกับ Night Lord ผมเนี่ยเพราะจริงๆผมเลเวล181มานานมากแล้วนะจนตอนนี้เนี่ย182จะ183อยู่แล้วนะยังไม่ได้มาทำเลยแต่ว่าผมทำทุกครั้งอยู่แล้วก็คือการคือเลเวล181เนี่ยมันจะได้ skill เขาเรียกว่าอะไร passive มานะฮะซึ่ง เดี๋ยวผมตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมเพิ่ง181ใหม่ๆเนี่ยผมมีอัดคลิปไว้คลิปหนึ่งเป็นการเทียบ ระหว่างเพราะว่า skill ที่ผมจะอัพเนี่ยก็คือ skill ตอนเลเวล181นะเพราะว่า skill passive เนี่ยมันจะอัพได้ตอน141 151 161 107 181เท่ากับว่าอัพได้5 skill จากทั้งหมดที่มี9 skill นะฮะอย่างตัว Night Lord เนี่ย ตอน141เนี่ยผมอัพเป็น Extra Strike ก่อนเพราะว่าบวก damage เพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ตอน151 Showdown Reinforce ก็ได้ damage เพิ่มอีก 20% เพราะว่าสาเหตุที่อัพ Showdown ก่อนตอนเลเวล141กับ151เนี่ยเพราะว่า เวลา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการเล่นเกมนี้เนี่ยเราต้องเก็บเลเวลไงแล้ว skill Showdown มันเป็น skill หลักในการเก็บเลเวลนะฮะนอกนั้นเนี่ยที่เหลือผมก็ เอามาลงตอน 161 เนี่ยผมลงเป็น Extra Strike ก่อนนะครับเพราะมันแรงกับทุกตัวนะแล้วก็ มาเป็น Quad Star Reinforce ได้ damage 20% แล้วก็ตอน 181 เนี่ยผมก็เลือกเป็น Quad Star Boss Rush นะฮะเพราะว่าได้ damage เวลาใช้ Quad Star กับ Boss อีก 20% เลยนะแต่ว่าผมอัพไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรผมมีอัดคลิป ไว้เล็กๆคลิปหนึ่งตอนที่เพิ่งเลเวล181ใหม่ผมเปรียบเทียบตอนลง Chaos Horntail นะฮะเปิดคลิปขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นว่าเนี่ยนะฮะผมกำลังเพิ่งลงอีกหัวหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นหัวที่2ของ Horntail แล้วสังเกตว่า damage critical เนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขประมาณ 500,000 นิดๆนะฮะ 500,000 นิดๆอยู่ นะฮะนี้คือตอนที่เพิ่ง181และยังไม่ได้อัพนะพอตอนนี้ผมเข้ามาอัพปุ๊บเข้าไปกด passive นะฮะแล้วก็กด อัพ skill ไปแล้วเนี่ย นะฮะทีนี้พอเวลาใช้ skill ปุ๊บก็จะเห็นเป็นเลขขึ้นมาเป็น 600,000 กว่าๆนะก็คือแรงขึ้นมาอีก 20% เลยสำหรับ Boss Damage สำหรับ skill Quad Star ตรงนี้นะฮะ ก็ให้ดูกันประมาณนี้เนาะก็ ตัว Night Lord ตอนนี้ถือว่า Passive Hyper Skill ตอนนี้เนี่ยถือว่า complete ละ นะฮะรออีกทีนึงแล้วคือเลเวล200 เลยนะ ซึ่งไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้ตราบใดก็ตามที่เลเวลยังตัน 200 เนี่ย ไม่น่าจะเร็วๆนี้แน่ แต่ถ้าในอนาคตเกิดเลเวลมันขึ้นไปตันเป็น 250 แล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะเก็บถึง 200 ไวขึ้นนะ เพราะว่าเลเวล 200 เนี่ยได้ Epic Adventure นะฮะ เป็น buff ที่ cooldown 300 วิก็คือจะคล้ายๆกับ buff ของตอนเลเวล 170 นั่นแหละนะ cooldown 300 วิคงอยู่ 180 วิเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ crit damage 30%ในเวลา 3 นาทีนั้นนะฮะแล้วก็ใช้ได้กับ เพื่อนในปาร์ตี้ทุกคนที่เป็น Explorer ด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีคนเลเวล 200 หลาย ๆ คนก็สลับกันใช้เพื่อให้ crit damage 30%มันอยู่อย่างต่อเนื่องได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวได้ถ้าเลเวล 200 ค่อยมาคุยกัน นะฮะประมาณนี้วันนี้มาคุยกับ Night Lord เลเวล 181 นี่แหละไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วเกี่ยวกับตัวหลักนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอ่าน คอมเมนต์ของคลิปล่าสุดที่ทำนะก็คือ King Pink Bean Level 140 นะฮะ ดูกันว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ มีคุณฟุกศิรวิทย์นะฮะ ตอนนี้เลเวล 125 ใจจะขาดแล้วไม่ขึ้นสักทีอันนี้น่าพูดถึงพิงบีนนะฮะ ก็ต้องทำดาว ตีดาวขึ้นไปเยอะๆ แล้วก็ไปลง 120 113 ดาวอย่างที่คลิปที่ผมบอกนั่นแหละนะฮะ มีคุณปรินเซสซีนะทำ quest rune ไม่เป็นเหรอ quest rune ตอนนี้ทำเป็นยังอะ ถ้ามันไม่เป็นกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกให้ดูก็ได้ว่ากด rune กันยังไงนะ เพราะว่าถ้าตอนอ่านคอมเมนต์ตอนนี้อาจจะพูดลำบากนิดหนึ่งนะครับ คุณราวีโพแก้วนะฮะผมงงครับ เดี๋ยวเขาก็ลบตัวไม่ใช่เหรอครับ พี่จะเล่นทำไมอ่ะ นะฮะก็มีคนมาบอกคุณ8บิตบอกว่าเอาฉายาถาวรใช่ผมเอาฉายานี้นะฮะ ที่ได้มาตอนพิงบีเลเวล140 คือฉายานี่ Holy Pink Binity เพราะว่าประเด็นคือมันบวก Attack 50 ใช่ไหมทั้ง Physical แล้วก็ Magical แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันบวก Boss Attack อีก 5%คุ้มค่าที่จะทำนะสำหรับคนที่เล่นมาจนถึงมีของแดงแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นเพิ่งรู้จักเกมนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเน้นเล่นตัวหลักของตัวเองให้แบบมีของเขียวของแดงขึ้นมาดีกว่า นะหรือว่าจะมาลองทุ่มทุนเล่นพิงบีนเพื่อศึกษาเกมไปก่อนก็ได้นะแต่ว่าการจะเล่นพิงบีนให้ได้นะมันต้องมีองค์ความรู้ในการเล่นเกมนี้มาระดับหนึ่งก่อนนะในการจะเล่น 140 ให้ทันอะไรเงี้ยลองดูนะครับ มีคุณนกอีกาตาแดงทำคลิปไม่ชมนะครับรอดูครับรอดูครับขอบคุณครับมีคุณนินชิโนสุเกะ <laughs> ไม่เข้าใจเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดนะครับคือลงดันมันก็ได้แค่ขั้น epic ใช่ไหมครับพอดีเพิ่งเล่นเลเวล110แต่ไม่เข้าใจการหาของใส่ก็ ต้องศึกษาไปฮะ มันจะพูดยังไงอ่ะของ epic ก็แต่ว่าตอนเลเวลเท่าไหร่วะตอนเลเวล120แบบได้อาวุธแดงไงแล้วก็ถ้าลง Elite Dungeon ครบ15 ครั้งก็จะได้กล่อง Legendary Armor Box ตรงเนี้ยมันก็ได้ของเขียวครบเซตอยู่ดีแต่ว่าคุณก็ต้องไปศึกษาเรื่องการตีบวกเรื่องอะไรลองไปดูคลิปมือใหม่ควรรู้สักทีนึงก่อนจะได้นะจะได้พอรู้ process คร่าวๆเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าคุณเพิ่งมาเล่นอ่ะมันแล้วมันแบบ มันต้องอธิบายทั้งหมดอะซึ่งมันต้องใช้เวลาพอสมควรแนะนำว่าลองศึกษาเพิ่มเติมใน channel ผมดูก่อนหรือว่าลอง search ใน YouTube ดูก่อนก็ได้นะน่าจะแบบให้พอรู้พื้นฐานการเล่นประมาณนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเอ้ยสงสัยจริงๆเนี่ยลอง คุยกันนะครับ มีคุณมิกกี้ แม็กปรินเซสนะปกติควรตีบวกแต่ละชิ้นแบบไม่ใช้ scroll ช่วยจนถึงกี่ดาวแล้วคะขอแบบ based on คนดวงปกติเอาจริงผมก็คนดวงปกติไหมว่าก็น่าจะดวงดีหน่อยเพราะว่าติด113เร็วนะฮะแต่ผมอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะแค่แบบ เกิน10ดาวก็เริ่มใช้ scroll แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเข้าไปดูใน Reddit อ่ะเป็นเว็บของฝรั่งเขาคุยกันเนี่ยเขาแนะนำว่า ให้ YOLO YOLO คือแบบ you only live once ผมชอบคำนี้มากเลยนะให้แบบ YOLO YOLO คือแบบตีสดไปเลยจนถึง13ก่อนอะ แล้วค่อยใช้ scroll ให้ครบ15เพราะว่าถ้า15ดาวทั้งตัวเนี่ยมันก็จะได้ แบบต้องมีไหล่แล้วนะมีไหล่มีเข็มขัดมีผ้าคลุมแล้วนะก็จะได้120ดาวพอดีอ่ะแบบตี YOLO ไปถึง13ดาวก่อนนะฮะเราค่อยมาตีให้เป็น15ดาวโดยใช้ scroll มันก็จะประหยัด scroll ไปได้ประมาณนั้นลองดูนะครับ มีคุณสภาวะทิ้งตัวนะตัวใหม่เข้าตอนไหนครับอาชีพอะไรครับไม่รู้ว่าไม่ได้นักพัฒนานะเขายังไม่ได้ทำคลิปออกมาคุยกับเราเลยนะครับแต่ถ้าเดานะเห็นเมืองนอกเขาเดากันอีกนั่นแหละก็จะเป็นพวกกลุ่ม Resistance เนี่ย เห็นเมืองนอกอ่ะเขารอไอ้นี่กันเว้ย เขาทำของ Marksman อ่ะเพื่อรอ Wild Hunter นะเพราะใช้ของเหมือนกันเดะเลยยกเว้นอาวุธรองนะฮะใช้ crossbow ใช้เป็นขาย archer เหมือนกันนะไอ้มันจะเป็นนักธนูที่มันขี่เสือจากัวเท่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยเล่นคลาสนั้นใน PC เลยแบบไม่ค่อยมีข้อมูลเลยนะต้องรอมันเข้าซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่เป็น Resistance นี่แหละเพราะว่าอาชีพมันก็มี20กว่าอาชีพแล้วแล้วมันก็คือฮีโร่มันครบแล้วซิกนัทก็ครบแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็น Resistance นะฮะ มีคุณ พงพันธ์พานิชกุลนะมี trick ในการเก็บ popularity ไหมครับอย่างที่บอกนะครับผมมีหลายตัวใน Account เนี่ยผมกดเลือกตัวละครเพื่อออกไปเอา ให้ตัวอื่นในบัญชีเนี่ย กดในตรงนี้นะสมมติผมชื่อ Richer ผมกดให้พิงบีนนะผมจะเอาตัว Night Lord เนี่ยมันอยู่ Account ด้วยกันใช่ไหมผมกด Community นะผมกด Search Player เนี่ยผมพิมพ์ชื่อพิงบีนของผมนะฮะ แล้วผมก็ Search นี่นะฮะผมก็จะสามารถคลิกเพื่อเข้ามาที่หน้าต่างของตัวละครพิงบีนผมได้ผมกดไลค์ได้นี่ฮะเป็นต้นประมาณนี้นี่คือตัวพิงบีนของผมนะครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ไหนอีกเนี่ยก็ทำอย่างนี้วนไปนะใช้ได้กับหลายตัวละครเลยนะครับมีคุณจอนนี่นนารีพี่ลงคลิปบ่อยๆดีครับ FC พี่ฟอยขอบคุณมากเลยพี่จอนนี่นะฮะ มีคุณบอลจิวนะฮะ55555บวกคืออะไรวะ <laughs> นะประมาณนี้คอมเมนต์นะฮะคลิปนี้ผมทำไปน่าจะวันไหนจำไม่ได้นะไม่กี่วันนี้นะประมาณ 2-3 วัน ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มากลับมาละเริ่มกลับมาสู่สภาพการคุยเกี่ยวกับ Night Lord Level 181ละคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาก็จะมาตอบในคลิปถัดๆไปอย่างไรก็มันเข้ามาดูแล้วกัน <laughs> นะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ เราเจอกัน